Precious 砂に止める花向けの言葉口ずさみながら潤む瞳隠すようにあの日々を見つめて。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการ Mio Studio อีกเช่นเคยนะครับ คลิปในวันนี้จะมาสปอยนิยายภาคแยกคุรุมิเล่มที่ 7 นั่นเองนะครับ และก็จะมามโนเนื้อเรื่องของ The Movie 2 ที่เป็นตอนจบของฉบับอนิเมะด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ movie ของคุรุมิยังไม่มีตัวเต็มปล่อยออกมาให้ดูนะครับ คิดว่าในอนาคตก็น่าจะปล่อยมาแล้วแต่ว่าตอนที่ทำคลิปนี้อยู่เนี่ยมันยังไม่มีการปล่อยออกมานะผมก็เลยยังไม่รู้เนื้อหาทั้งหมดของ The Movie 2 นะถ้าใครที่มาดูตอนที่The Movie มันปล่อยออกมาให้ดูแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันทำก่อนที่ Movie ตัวเต็มมันจะออกมานะโอเคขอแจ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเอาล่ะหลายคนอาจจะงงว่าสปอยนิยายแล้วจะมามโนอนิเมะทำไม มันมีบางอย่างที่เชื่อมกันอยู่หรือเปล่าเรื่องราวที่แสนสำคัญและจุดจบในโลกข้างเคียงของเล่มที่ 7จะถูกเฉลยในคลิปนี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะเชื่อมโยงถึงตอนจบของฉบับอนิเมะก็เป็นได้นะครับเอาล่ะเรื่องราวของเล่ม 7 จะเป็นยังไงก็ไปรับฟังกันเลยนะครับไอฉากยิบย่อยผมขอข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับจะเล่ามาถึงตอนจบเลยเพราะว่าเนื้อหาพีคๆมันอยู่ที่ตอนจบอย่างเดียวนะซึ่งไอตอนต้นเล่มมันก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมากเท่าไหร่นะครับตัดมาที่คุรุมิหลังจากที่ช่วยฮิบิกิจากการโดนควบคุมจิตใจของ White Queen ได้แล้วนะครับฮิบิกิก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะเพราะว่าตอนแรกอ่ะ White Queen มันควบคุมฮิบิกิอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าคุรุมิเข้าไปในโลกแห่งจิตใจของฮิบิกิแล้วก็ไปเจอเรื่องราวในความคิดของฮิบิกิมากมายในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนี้นะคือมันเป็นความคิดของฮิบิกิอ่ะนั่นแหละ <laughs> มันก็เลยทำให้แบบดูแบ๊วๆไปหน่อยนะหลังจากช่วยเธอให้ได้สติได้ก็เริ่มเปิดฉากต่อสู้กับ White Queen ต่อคุรุมิและฮิบิกิก็ได้ต่อสู้กับ White Queen 2 รุม 1 จะเรียกว่า2รุม 1 ก็ไม่ได้เพราะว่า White Queen มันแยกร่างออกมาเป็นหลายร่างนะเป็นศึกตัดสินครั้งสุดท้ายทั้งคู่ต่อสู้กันไปมา White Queen ก็เริ่มเปิดเผยตัวจริงว่าตัวเองคือยามาอุจิซาวะเพื่อนสนิทของคุรุมิเมื่อ 30 ปีก่อนเธอแค้นคุรุมิเป็นอย่างมากที่มาฆ่าเธอในตอนที่เป็นภูตแห่งไฟในนิยายเล่มที่ 16 ความแค้นที่มีต่อคุรุมิทำให้วิญญาณของเธอ กลายเป็นวิญญาณแห่งความแค้นคุรุมิในตอนนั้นในช่วงเวลา 30 ปีก่อนที่รู้ว่าฆ่าเพื่อนตัวเองไปก็เกิดการพลิกผันขึ้นมาไอ้ตรงนี้ถ้าอยากฟังเนื้อเรื่องตอนที่คุรุมิพลิกผันก็ไปฟังตรงข้อมูลของคุรุมิได้เลยนะครับผมก็ทำเอาไว้นานแล้วนะโอเคกลับมาเล่าต่อหลังจากที่คุรุมิเกิดการพลิกผันเมื่อรู้ว่าตัวเองฆ่าซาวะเพื่อนสนิทของตัวเองไปทำให้เกิดความสิ้นหวังขึ้นและเกิดการพลิกผันขึ้นมา แต่ว่าคุรุมิก็มีความรอบคอบสูงนะเลยใช้กระสุนที่ 4 ยิงใส่ตัวเองเพื่อย้อนสภาพตัวเองกลับไปเป็นแบบเดิมก่อนที่จะเกิดการพลิกผันนั่นเองนะครับแล้วก็โดนมิโอะลบความทรงจำไปในตอนนั้นในจังหวะนั้นเองร่างแยกของคุรุมิในช่วงเวลาที่พลิกผันก็ร่วมมือกับซาวะเพราะว่าก็แค้นร่างจริงที่ฆ่าเพื่อนตัวเองเหมือนกันเลยรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวแล้วเกิดมาเป็น White Queen ขึ้นมา White Queen ที่มีเป้าหมายที่อยากจะเจอคิงก็คือชิโดส่วนซาวะที่มีเป้าหมายในการล้างแค้นคุรุมิตอนนี้ทุกอย่างจะถูกตัดสินที่นี่คุรุมิ OVA ก็อยากจะไปเจอชิโดเหมือนกันและคุรุมิร่างพลิกผันก็อยากจะไปเจอชิโดเช่นเดียวกันทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กันฉากนี้เหมือนเป็นการต่อสู้เพื่อชิงตัวชิโดซะมากกว่านะในขณะที่ทั้งสองคนกำลังต่อสู้กันอยู่ตัดฉากไปที่โลกมนุษย์ไอได้ใช้จอมมารยิงพลังใส่ชิโดและมิโอะก็ได้วาร์ปชิโดหนีไปมิโอะได้มารับพลังแทนชิโดและเธอก็สะท้อนพลังไปหาไอทำให้โดนตัวเองไปด้วยแล้วก็โดนไอด้วยเช่นกันทำให้ทั้งสองคนตายคู่นั่นเองนะครับโลกถึงกับสั่นไหวเหมือนกำลังจะแตก มิโอะได้ตายพลังวิญญาณของภูตก็เริ่มหายไปโลกข้างเคียงที่ได้รับผลกระทบต่อพลังนั้นทำให้เกิดการล่มสลายแต่คุรุมิและซาวะก็ยังไม่หยุดสู้นี่แหละคือการล้างแค้นของซาวะและศึกตัดสินของคุรุมิไม่สิจะเรียกว่าศึกตัดสินของคุรุมิก็ไม่ได้ ต้องเรียกว่าศึกตัดสินระหว่างเพื่อนในอดีตซะมากกว่าทั้งคู่พุ่งไปต่อสู้กันอีกครั้งและก็ตัดจบเล่ม7นั่นเองและเล่มที่8ก็เป็นเล่มอวสานแล้วนะครับนี่คือเนื้อหาสปอยของเล่ม7แบบที่มีเนื้อหาสำคัญสำคัญนะครับผมนะต่อไปจะเป็นเนื้อหาที่มโนเนื้อเรื่องของ movie 2ของคุรุมินะครับอย่างที่ผมสปอยนิยายเล่ม7ไปเนื้อหาของ movie จะจบคล้ายๆกัน White Queen น่าจะเปิดเผยว่าตัวเองเป็นซาวะและก็ต่อสู้ตัดสินกับคุรุมิและโลกข้างเคียงก็กำลังจะพังทลายเช่นกันโดยสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็น่าจะเหมือนกับนิยายนะครับทำให้ผมเดาเนื้อเรื่องในอนิเมะได้ว่าภาค 4 น่าจะสร้างยาวๆไปถึงบทมิโอะเลยไม่งั้นมันไม่น่าจะเชื่อมกันได้อย่างแรกเลยทำไมถึงคิดว่าภาค 4 ถึงต้องสร้างถึงบทมิโอะเพราะว่าปมอย่างแรกเลยก็คือโลกข้างเคียงล่มสลายมันมีสาเหตุเดียวก็คือมิโอะต้องตายหรือพลังของจอมมารพระเจ้ากับทูตสวรรค์พระเจ้าปะทะกันทำให้โลกข้างเคียงพังทลายได้แล้วก็ข้อ2อนิเมะปล่อยภาพฉากในนิยายเล่มที่16มาซึ่งเป็นช่วงบทที่เริ่มเนื้อเรื่องของมิโอะแล้วตรงนี้แหละทำให้ภาคแยกคุรุมิ movie 2เชื่อมกับนิยายเล่มที่16และ19นั่นเองนะครับผมเลยคิดว่าภาค4เขาต้องทำยาวๆ24ตอนจบแน่นอนนะอาจจะไม่จบแค่บทมุคุโระที่ผมสปอยเอาไว้ก็เป็นได้อันนี้เป็นแค่มโนแล้วก็วิเคราะห์เท่านั้นนะครับอาจจะไม่จริงก็ได้ไม่ต้องเชื่อผม 100% นะแค่เป็นการมโนและคาดการณ์เท่านั้นแต่มันก็ค่อนข้างชัดเจนขนาดนี้แล้วว่ามีความเป็นไปได้สูงและทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าคิดเห็นแบบเดียวกันกับผมหรือเปล่าหรือว่ามีความคิดอีกแบบนึงก็ลองพูดคุยกันได้นะครับแต่ก็ไม่คิดว่าภาคแยกคุรุมิมันจะจบในเล่ม8แบบนี้นะแบบแป๊บเดียวก็จบแล้วล่ะก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยมันจบเร็วเกินไปหน่อยหรือเปล่านะแล้วก็บทของคุรุมิในภาคแยกเนี่ยมันก็ดูระทม หน่อยนึงนะในตอนจบเนี่ยรู้สึกว่าบทมันปูมาให้นางตายพร้อมโลกข้างเคียงเลยอะโลกมนุษย์ก็ตายโลกข้างเคียงนางก็ยังมาตายอีกทำไมบทถึงระทมขนาดนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าภาคคุรุมิเนี่ยมันจะจบ happy ending หรือไม่หรือว่าจบ bad end กันแน่เพราะยังไงโลกข้างเคียงก็ต้องสลายไปคุรุมิจะได้เจอกับชิโดหรือเปล่าก็ต้องรออ่านเล่มสุดท้ายกันในปีหน้านะครับผมนะแล้วเราก็ต้องมารอ movie 2ของฉบับแอนิเมชันกันว่าจะจบแบบเดียวกันกับนิยายหรือไม่นะครับผมแล้วก็มีเรื่องนึงที่ผมยังไม่แน่ใจว่าการพังทลายของโลกข้างเคียงในฉบับอนิเมะเนี่ย White Queen เป็นคนทำเองหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนในนิยายก็คือการสังเวยเพื่อทำลายโลกข้างเคียงนั่นเองนะก็มีความเป็นไปได้ว่า White Queen อาจจะทำการสังเวยกึ่งภูตเพื่อทำลายโลกข้างเคียงแล้วก็ไปเจอกับชิโดก็เป็นได้นะเพราะว่ามันมีพรหนึ่งข้อที่สามารถขออะไรก็ได้ซึ่งในอนิเมะมันมีแต่ว่านิยายไม่มีนั่นเองนะผมเลยคิดว่านางอาจจะทำการทำลายโลกข้างเคียงแล้วก็ทำการขอพรอะไรบางอย่างซึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นพรที่ต้องการเจอชิโดหรือเปล่ามันไม่เหมือนนิยายผมก็เลยไม่แน่ใจว่าไอซาวะที่ได้ร่างคุรุมิมาเนี่ยมันเหมือนกับนิยายหรือเปล่าก็เลยไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่ารอ movie 2ออกมาก่อนแล้วกันนะครับแบบเต็มเรื่องนะจะได้มาดูกันว่าที่ผมมโนเอาไว้ตอนเนี้ยมันถูกมากน้อยแค่ไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยสามารถโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ True Wallet ได้เลยนะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็บ๊ายบายครับผม